มาดูดวงปี สองห้าหกเก้า นะครับกับกลุ่มราศีที่ดวงอาจจะไม่ได้ขึ้นสุดนะครับเหมือนสี่ราศีก่อนหน้าแต่เรียกว่าก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะไปทางที่ดีนะครับราศีต่อมาคือราศีมิถุนนะครับอิงตามลัคนานะครับแบบโหราศาสตร์ไทยได้เลยนะครับจะบอกว่าลัคนาราศีเมถุนนะครับเป็นเรียกว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับในปีที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าได้อานิสงส์จากดาวพฤหัสทับลัคนาแต่ เสียที่ดาวพฤหัสเนี่ยมันไปโคจรถอยหลังนะครับเดินหน้าไม่ปกติเลยทำให้ไม่ได้ผลดีเต็มๆสักเท่าไหร่นะกลายเป็นว่าอะไรที่ทำแล้วดีในปีที่ผ่านมาหรือปีหกแปดเนี่ยแต่ถ้าปีหกเก้าไม่ได้ทำต่อหรือทำแล้วไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าควรถอยหรือจะต้องเลิกกันไปนะครับแต่ต้องดิ้นรนหาทางกลับไปสานต่อซะมากกว่าเพราะว่า ปัญหาของคนราศีเมถุนเนี่ยจึงจะมีแค่ตัวเองนะครับจะต้องขยับตัวมากกว่าปีหกแปดนะครับจะรอเฉยๆหรือให้คนอุปถัมภ์เนี่ยก็ยังไม่ได้นั่นเองนะแต่ว่าการดิ้นรนของเราเนี่ยจะเป็นปีที่ความพยายามของเราในปีนี้นะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ส่วนที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าจะบอกว่า เป็นคือคนราศีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่หาเงินยากมากนะเออแต่ว่าในปีเนี่ยนะครับข้อดีนะจับเงินจับอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับทำงานได้เงินดีลงทุนดีเลยอาจจะไม่มีการวางแผนเรื่องเงินต้องระวังนะครับเพราะว่าจะมีโอกาสที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับสุดท้ายเนี่ยดวงการเงินเนี่ย จะดีแค่ช่วงหนึ่งแล้วก็ เลยไม่ได้ทำให้คนราศีเนี่ย เรียกว่าเงินน่ะมันดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นนั่นเองส่วนเรื่องของความรักนั่นแหละจะบอกว่าความรักนะในปีนี้นะครับปีหกเก้าเนี่ยเป็นปีที่ควรจะเริ่มทำธุรกิจหรือลงหลักปักฐานแล้วนะเช่นซื้อบ้านร่วมกันอะไรกับเนี่ยกับแฟนเราเนาะกับคู่ของเราแต่ถ้าคู่ไหนวางแผนทำธุรกิจก็ถือว่า ได้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนที่ไม่ดีน่าจะเป็นคนที่อยู่เป็นโสดนะครับเพราะว่าในปีหกเก้าเนี่ย มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจแล้ว เรียกว่ายังไงอ่ะเหมือนกับ พอไปเจอคนที่ใช่อ่ะอยากจะเปย์อยากจะจัดหนักอะไรประมาณเนี่ยทำให้ บางครั้งเนี่ยมันกับ หมดเงินไปกับการออกเดทการเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะเจอคนที่เป็นคู่แท้เราจริงๆหรือเปล่านั่นเองนะแต่ว่าโอเคแหละเนาะในเรื่องของสุขภาพก็เหมือนกันนะครับสุขภาพเนี่ยเอาเป็นว่ารวมๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ต้องระวังโรคติดต่อจาก ระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหารอะไรประมาณเนี่ยเนาะเพราะจะมีความเสี่ยงจากการเจ็บป่วยในอะไรเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ คิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะสวัสดีครับ